สวัสดีนะครับ วีไนน์เรซช็อปนะครับ ด้านหลังมารับชมกันอีกหนึ่งคันครับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ Diesel Diesel Skyactiv เนี่ยจะมีปัญหาหนึ่งคือเรื่องของลูกปืนไดชาร์จ คันนี้เจอปัญหานั้นเราก็สไลด์มาครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็สำหรับดีเซลคันนี้นะครับ ก็ลูกค้าสไลด์มาเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกเข้าใจว่าแค่สายพานขาด แต่พอมาเช็คจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อตัวสายพานเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาหรอก มันมาจากตัวลูกปืนไดชาร์จนะครับ จะเห็นว่ามันมีเศษเต็มเลย เดี๋ยวผมจะแทรกรูปไว้ให้นะครับว่าตอนมาเนี่ยสายพานมันขาดยังไง เคสแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอาการที่เจอกันบ่อย ใครที่ใช้ดีเซล Skyactiv เนี่ยหรือรุ่นอื่นๆด้วยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับ Mazda อย่างเดียว รุ่นอื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่าลูกปืนไดชาร์จเนี่ยตรงหัวมันเนี่ยมันจะเป็น one way นะครับ มันจะหมุนฟรีได้หนึ่งด้าน พวกนี้ตัวพวกนี้จะมีอายุการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีเสียงแปลกๆหน้าห้องเครื่องแนะนำเอามาตรวจเช็ค ส่วนใหญ่เนี่ยจะดังในช่วงเช้าๆติดเครื่องใหม่ๆจะดังแก๊กแก๊กแก๊กซึ่งเราเคยทำคลิปไว้แล้วว่าเสียงมันเป็นยังไงลองไปดูชมกันได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้แก้แล้วฝืนใช้ เวลามันหลุดออกมาเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมีความเสี่ยงมากถ้าสายพานขาด ตัวปั๊มน้ำเนี่ยที่สายพานคล้องอยู่มันจะไม่หมุนความร้อนอาจจะขึ้น แล้วถ้าสายพานขาดเนี่ยไดมันจะไม่ชาร์จแล้ว คราวนี้เราจะใช้ไฟได้แค่หมดในหม้อแบต ปัญหาคือถ้ารถมันดับดับกลางอากาศคราวนี้เรื่องใหญ่เลย ถ้าเกิดว่ารถสไลด์ไฟไม่ถึงหรืออยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าตีรถตอนกลางคืนก็จะเป็นปัญหาใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าถอดออกมาไดชาร์จหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็ตอนนี้อยู่กับช่างบีนะครับ ตอนนี้ถอดเอาไดชาร์จออกมาแล้ว นี่หน้าตาความเสียหายเป็นไงพี่บีอย่างนี้เยอะไหม
เยอะครับ แต่เนี้ยต้องเดี๋ยวต้องหนอดมาดูว่าทุ่นจะฟาดหรือเปล่านะครับ
อ่าแต่ทีนี้ดูภายนอกก่อนเนอะ
เพราะว่าเนี่ย ดูภายนอกก่อนครับเนี่ยขาดอย่างนี้เลยกระจุยเลยนะครับ
โอ้กระจุย อันนี้มันมาจากไหนเนี่ยไอเหล็กกลมๆเนี่ย
ในลูกปืนครับพี่ ในลูกปืนเนี่ยครับมันจะอยู่ข้างในลูกปืน
อ่า นี่
นี่ครับ
โอ้มันก็คือมันเป็นบ่าเป็นปอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับอยู่ในลูกปืนครับ
มันน่าจะสีกันแล้วก็เหมือนมันกลึงทิ้งไปเรื่อยๆนะ
เนี่ยครับมันจะมีเนี่ยเนี่ยครับเหล็กมันจะอยู่ในนี้ครับเนี่ย
อ่า โอเค
ใช่ครับ
ชัดเจน อันนี้คือตอนเนี้ยชักเข้าชักออกได้เลยนี่ไง
เนี่ย เนี่ย
คือนี่มันเขาเรียกว่ามันถอนหมดแล้ว
ใช่ครับลูกปืนแตกเละเลย
ลูกปืนแตกเละนี่ครับ ถ้าดูจากด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมปกติมันต้องแน่นตับเลย
ใช่ครับปกติจะขยับไม่ได้เลยครับ
นะครับ อ่า นะครับ จะหมุนได้ด้านเดียวเป็นวันเวย์นะ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนฟรีจักรยานล้อหลังเราอะครับนะครับประมาณนั้น
ใช่ครับ ได้ด้านเดียว
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวต้องมาลื้อดูนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรเสียหายหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกครับ ลูกปืนเวลาทำไม่ได้มีแค่นี้นะ จะมีลูกปืนคอนะครับ แล้วก็ลูกปืนที่ตูด แล้วก็มูเล่ตัวด้านหน้าตัวนี้นะครับ
ทั้งหมดสามลูกครับ
สามลูกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างบีเขาลื้อไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความเสียหายกันครับ มาพบกับช่างบีต่อนะครับ ตอนนี้เรียบร้อย ถอดออกมาแล้วแยกชิ้นแล้ว อ่ะ ช่างบีเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ดูจากในขดลวดนะครับไม่มีรอยฟาดนะครับ
อ่า ไม่มีนะครับ ก็คือตัวตัวผิวอะนะ มันจะเป็นฝุ่นๆปกติ
อ่าครับ ใช่ครับ
นะครับ ถ่านได้ไหม
ถ่านยังได้อยู่ครับถ่านยังได้อยู่
อ่าถ่านก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูตัวทุ่นมัน
อ่าตัวทุ่นไม่มีไม่มีรอยอะไรนะครับ
อ่า นี่ไม่มีรอยนะครับ
นะครับแต่ลูกปืนเล็กครับนี่
ทีนี้ ลูกปืน อ่ามีเสียงนะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเอาไมค์ไปจ่อให้อ่าลองดูอีกทีนึง ไหนขออีกทีนึง อ่ะคิดว่าในไมค์น่าจะเข้าเสียงนี้ นะครับค่อนข้างชัด
อ่ะตัวนี้ก็เหมือนตัว
ตัวนี้ก็สถานขึ้นมือแล้ว
ตัวนี้ก็ใช่ครับ
นะไม่แปลกเพราะนั้นทีเดียวก็ถือว่ามีโอกาสรอด
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเอ่ออาการแบบนี้เนี่ย ต้องดูด้วยนะว่ามันกินเบ้าข้างในหรือเปล่าเนอะบางทีเคยเราเคยเปิดมา
นี่ครับ เบ้าฝาเนี่ยครับใช่ครับ
อ่า มันกินเบ้าฝาเพราะว่ามันควงไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้โชคดีครับ
ใช่มันถู มันถูเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ นะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเตรียมถอดครับเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรโอเค